ในช่วงนี้เราจะไปสรุปข่าวเด่นในรอบปีที่ผ่านมาเริ่มต้นจากโต๊ะข่าวภูมิภาคครับหนึ่งในเหตุการณ์ที่เป็นที่พูดถึงกันอย่างกว้างขวางก็คือเหตุการณ์น้ำมันดิบรั่วไหลใกล้เคียงกับเกาะเสม็ดจังหวัดระยองนะครับส่งผลกระทบต่อธรรมชาติคนและสัตว์เป็นวงกว้างเราจะไปทบทวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้กันอีกครั้งจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับ
ในรอบปีที่ผ่านมาข่าววิกฤตทะเลสีดำบนเกาะเสม็ดซึ่งเกิดจากความผิดพลาดและความประมาทในการขนส่งน้ำมันดิบทางทะเลของบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนที่เป็นเหตุส่งผลให้น้ำมันดิบจำนวนมากทะลักเข้าสู่อ่าวพร้าวเกาะเสม็ดอย่างรวดเร็วเป็นเหตุทำให้เกิดความวิตกกังวลของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง คราบน้ำมันดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 27 กรกฎาคมที่ผ่านมาหลังท่อน้ำมันดิบขนาด 16 นิ้วของบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนในเครือบริษัทปตท.รั่วที่บริเวณทุ่นรับน้ำมันดิบซึ่งอยู่ห่างจากฝั่งท่าเรือมาบตาพุดไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ 20 กิโลเมตร ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้คราบน้ำมันดิบจำนวน 50,000 ลิตรกระจายสู่ท้องทะเลและพัดเข้าสู่อ่าวพร้าวอย่างรวดเร็วกินพื้นที่ครอบคลุมชายหาดเป็นระยะทางยาวกว่า 600 เมตรขณะที่บริเวณบนพื้นผิวน้ำห่างจากฝั่งประมาณ 20 เมตรยังมีคราบน้ำมันหนาประมาณ 20-30 เซนติเมตรกระจายอยู่ทั่วบริเวณใกล้จุดเกิดเหตุ ขณะที่การเก็บกู้คราบน้ำมันในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่จากทุกภาคส่วนทั้งจากบริษัทปตท.บริษัทในเครือและประชาชนจิตอาสาได้เร่งดำเนินการตามแผนความมั่นคงความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อมในการเก็บกู้คราบน้ำมันที่เกิดเหตุอย่างเต็มที่ ซึ่งที่คราบน้ำมันดังกล่าวนอกจากส่งผลกระทบต่อธรรมชาติทางทะเลแล้วยังได้ส่งผลไปยังผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวชาวประมงเป็นวงกว้างโดยข้อมูลของจังหวัดระยองณวันที่ 9 สิงหาคมมีการสรุปจำนวนผู้ได้รับผลกระทบที่ได้ขึ้นทะเบียนไว้กว่า 1,127 คนแบ่งเป็นชาวประมง 410 คนธุรกิจโรงแรม 606 คนผู้ที่ได้รับผลกระทบด้านสุขภาพ 1 คนและอื่นๆอีกกว่า 110 คน ขณะที่ผ่านมาการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบมีการจ่ายเงินชดเชยเยียวยาแล้วหลายครั้งมีการเร่งแก้ไขภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวมีการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติทั้งบนบกและทางทะเลอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบรวมทั้งการเรียกขวัญกำลังใจของทุกฝ่ายสร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยให้แก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวทางด้านสิ่งแวดล้อมอาหารทะเลและคุณภาพทางอากาศเพื่อให้อ่าวพร้าวเกาะเสม็ดจังหวัดระยองกลับมาเป็นเช่นเดิมอีกครั้ง
ครับก็ ในส่วนของ ภาพของการท่องเที่ยวของเกาะเสม็ดเองเนี่ยนะครับหลังจากที่โดนคราบน้ำมันเมื่อ วันที่ 27 กรกฎาคมนะครับมาจนวันนี้แล้วเนี่ยก็ประมาณนะฮะประมาณ 5 เดือนได้แล้วเนี่ยนะครับ จากวันนั้นจนวันนี้เนี่ยนะครับ ภาพของเกาะเสม็ดเองนะครับน่าจะฟื้นคืนกลับมานะครับไม่ต่ำกว่า 80% แล้วนะครับ ดูจากอัตราการจองห้องพักในช่วงนี้นะครับก็อยู่ในประมาณ 80% ขึ้นไปนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าฤดูของ ท่องเที่ยวแล้วฤดู high season แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะชาวต่างประเทศก็เริ่มที่จะเข้ามามากขึ้นนะครับ จนถึง ก่อนปีใหม่เนี่ยนะครับก็น่าจะ ประมาณเกือบ 100% นะหรือ 100% นะฮะช่วงนี้ก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับอาจจะเป็นว่าช่วงนี้ เป็นช่วงที่ก่อนคริสต์มาสนะซึ่ง นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะอยู่ครับโดยเฉพาะชาวยุโรปเองก็จะอยู่ใน ประเทศของตัวเองนะครับกลับไปที่บ้านนะครับหลังจากคริสต์มาสแล้วก็คงจะเริ่ม นะครับกลับมานะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เชื่อว่าในช่วง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยนะครับโดยเฉพาะชาวต่างประเทศเองที่มาที่เกาะเสม็ดนะครับน่าจะประมาณเกือบ 100% นะครับเราได้สอบถามมานะครับในส่วนของผู้จัดการ ของเสม็ดกรุ๊ปนะฮะซึ่ง ที่ดูแลไม่ว่าจะเป็นอ่าวพร้าวรีสอร์ทนะฮะหรือเลอวิมานที่อยู่ณตรงนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่า ในส่วนของเจ้าหน้าที่เขาเนี่ยก็ ไป ตกปลาตกหมึกนะครับมา ทำอาหารรับประทานกันนะครับมีการไปพายเรือว่ายน้ำต่างๆนะครับทำกิจกรรมในส่วนของตรงอ่าวพร้าวนะสภาพใต้น้ำก็เห็นมีสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นพวกปลาอะไรต่างๆก็เริ่มกลับเข้ามาประมาณ2 เดือนกว่าแล้วนะครับ
หาดทรายยอดนิยมของนักท่องเที่ยวทั่วโลกในวันนี้สามารถยืนยันได้เป็นอย่างดีว่าการท่องเที่ยวบนเกาะเสม็ดเริ่มกลับฟื้นขึ้นมาอีกครั้งควบคู่กับการทำงานของหลายภาคส่วนที่ยังคงเดินหน้าเยียวยาและฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมบนเกาะแห่งนี้ให้กลับคืนมาเป็นอัญมณีเม็ดงามของท้องทะเลอ่าวไทยที่จะสามารถสร้างรายได้ให้กับจังหวัดและประเทศการท่องเที่ยวบนเกาะเสม็ดจังหวัดระยองในวันนี้ขายกับจะบอกเป็นในว่าเกาะเสม็ดพร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวอีกครั้ง